บทที่ สี่พันแปดร้อยสาม การร้องไห้ของอาเหลียงทำให้คนอื่นๆรู้สึกเศร้าโดยไม่มีข้อยกเว้นพวกเขาเป็นปีศาจที่ฆ่าโดยไม่กระพริบตาและพวกเขาพร้อมที่จะเสียหัวทุกที่ทุกเวลา อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขากำลังจะเผชิญกับความตาย พวกเขาทั้งหมดสูญเสียความกล้าหาญที่จะแยกชีวิตและความตายออกจากกันเมยุเซินยื่นไฟแช็กในมือให้หมากกุยและพูดอย่างไม่รู้ตัวว่าท่านแม่ทำไมท่านไม่มา หมากุยมองไปที่ไฟแช็กจากนั้นก็มองเหมยยุเจิ้นและดุอย่างบ้าคลั่ง ดูมือฉันสิฉันจะยังถือไฟแช็กได้ไหม แกบอกให้ฉันใช้ปากเหรอ เฉพาะเมื่อเมยุเซินตระหนักว่ามือและเท้าของมาคุยถูกทำลายด้วยกระสุนแล้วเธออดไม่ได้ที่จะมองไปที่เอ็กเชอร์เจียงซี่อีกครั้งและพูดว่าผู้เฒ่าเอ็กเชอร์ทำไมคุณไม่มา ผู้คนที่เอ็กเชอร์เจียงซี่ตกใจก็สับสนเล็กน้อยและบ่นว่าฉันไม่กล้าฉันไม่กล้าไม่เอาหน้าพูดจบเขาก็ปิดหน้าทันทีและสำลักบอกฉันก่อนที่เธอสั่งฉันจะได้เตรียมใจ เมยุเซินทำอะไรไม่ถูกและมองไปที่หัวหน้าฮัวเรสอีกครั้งเมื่อเห็นว่าฮัวเรสมีเข่าหักเพียงสองข้างเธอจึงยื่นไฟแช็กให้ต่อหน้าเขาและพูดว่าเจ้านายคุณควรมา คราวนี้ฮัวเรสตกใจกลัวแล้วเขาร้องไห้และพูดว่า ไม่ ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่อยากตาย พระเจ้าอา ได้โปรด ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วย บาปของข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้ตายอย่างไม่เจ็บปวดและ และไปสวรรค์หลังความตาย สาธุ จุดจุดอัญประกาศคู่บัดซบหมากุยจ้องที่ฮัวเรสและสบถอย่างโกรธเคือง ตอนนี้แกกำลังขอพระเจ้าอยู่หรือไง บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าแกเชื่อในความแข็งแกร่งเท่านั้นไม่ใช่ในพระเจ้า คุณค่าคนนับไม่ถ้วนยกโทษให้ฉันด้วยเมื่อกี้นี้นายกำลังล้อเล่นกับฉันอยู่ใช่ไหม อารมณ์ก่อนหน้าของฮัวเรสแม้ว่าจะมีใครจ้องมองเขาจากทางเดินเขาจะดึงปืนออกมาเพื่อให้รู้ที่ศีรษะของเขาและหมากุ้ยซึ่งอยู่เคียงข้างเขาเหมือนสุนัขมาโดยตลอดบัดนี้ได้ตะโกนใส่เขาเป็นครั้งแรก แต่ฮัวเรสไม่สนใจน้อยลง เขาคว้าผมด้วยมือของเขาด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวังและสำลักด้วยความคับข้องใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้คนในเม็กซิโกเชื่อในนิกายโรมันคาทอลิกและศาสนาคริสต์ฉันจะเป็นข้อยกเว้นได้อย่างไร เมื่อแมนยิงเจี้ยได้ยินดังนั้นก็โกรธทันทีเขารีบวิ่งไปที่ฮัวเรสตบหน้าเขาและสาปแช่งอย่างโกรธเคือง ไอ้เวรเราเคยทำสิ่งเลวร้ายมากมายกับคุณและเรากำลังจะตาย ไอ้บ้าเอ๋ย ทูลขอการอภัยจากพระเจ้าแล้วเราจะทำอย่างไร หากวางไว้ก่อนคืนนี้แมนยิงเจี้ยจะต้องผายลมต่อหน้าฮัวเรสและรอจนกว่าเขาจะอยู่ไกลก่อนจะปล่อยมันออกมา แต่ตอนนี้เขาตบหน้าฮัวเรสโดยตรงอย่างแน่นหนา ฮัวเรสเสื่อมโทรมอย่างมากในเวลานี้ และความกลัวที่จะตายทำให้เขาอารมณ์เสียก่อนหน้านี้ และถูกหมันยิงเจียตบซึ่งไม่เพียงไม่ทำให้เขาโกรธ แต่ยังทำให้หัวใจที่เปราะบางของเขาในเวลานี้แย่ลงไปอีก เขาทรุดตัวลงกอดศีรษะและร้องไห้ในทันทีด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อเห็นฮัวเรสล้มลงแมนยิงเจี้ยก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเขาเตะฮัวเรสลงไปที่พื้นเตะและเตะเขาอย่างต่อเนื่องและสาปแช่งอย่างโกรธเคือง คุณกำลังทำสิ่งชั่วร้ายมากมาย นี่มันบ้าอะไร ประเทศให้อภัยคุณไหมไอ้สารเลวคุณยังต้องการขึ้นสวรรค์ลงนรกนรกทั้งโลกที่ทรมานคุณในทางกลับกันไม่เพียงพอสำหรับคุณที่จะชดใช้บาปของคุณไอ้สารเลวตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องขอการอภัยจากพระเจ้า คุณทำอะไรเร็วๆนี้ฮัวเรสล้มลงอย่างสมบูรณ์ปล่อยให้แมนยิงเจี้ยทุบตีเขาแต่เขารู้วิธีจับหัวและร้องไห้เท่านั้นดูเหมือนว่าความเจ็บปวดจะรู้สึกมานานแล้ว ในเวลานี้หมากกุ้ยก็ตื่นตระหนกและตะโกนว่าน้ำมันเบนซินน้ำมันเยอะทุกคนมองไปที่ศักดิ์ศรีและเห็นน้ำมันเบนซินมากขึ้นเรื่อยๆเริ่มเทลงในห้องใต้ดิน ไม่นานน้ำมันก็เริ่มถูกเทเข้าไปในห้องขัง และทุกคนก็อยากจะหลบแต่ไม่มีที่ซ่อนน้ำมันจำนวนมากรวมตัวกันอยู่บนพื้น และฮัวเรสกับมากุยซึ่งล้มลงกับพื้นก็ติดต่อกับพื้นดินเปียกด้วยน้ำมันเบนซินแล้ว มากุยต้องการหลบโดยไม่รู้ตัวแต่แขนขาของเขาขยับไม่ได้แล้วและเขาก็แค่บิดตัวไปมาในขณะที่ดิ้นรนและไม่สามารถหลบน้ำมันเบนซินได้ สำหรับฮัวเรสที่อยู่ด้านข้างเขาตกใจกับน้ำมันเบนซินมากจนจับราวเหล็กด้วยมือทั้งสองอย่างบ้าคลั่งและร้องด้วยความสิ้นหวังปล่อยฉันออกไปฉันไม่อยากตายพระเจ้าได้โปรดเถิดช่วยฉันด้วย เมยุเซินคำรามอย่างบ้าคลั่ง หุบปาก ฉันไม่อยากฟังคุณที่นี่บนถนนหวงฉวน ฮัวเรสไม่ขยับเลยยังคงร้องไห้อยู่ที่นั่น เมยุเซินรู้สึกท้อแท้คว้าไฟแช็กไว้บนพื้นแล้วพล่องออกมา หยุดตะโกน โทรหาฉันอีกครั้งแล้วไฟจะเริ่ม เคล็ดลับนี้ได้ผลจริงและฮัวเรสรีบอ้อนวอนว่าเหมยอย่าจุดไฟเลยตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่เรามีความหวังเราอดทนได้ถ้ามีคนมาช่วยเราล่ะ บทที่ สี่พันแปดร้อยสี่ เมยุเซินมองไปที่ภูเขาซากศพที่อยู่ข้างหลังเธอและถามเขาว่าคนของคุณตายหมดแล้วคุณคิดว่าใครจะช่วยคุณได้ ฮัวเรสโพล่งออกมาแฟนฉันถ้าฉันไม่กลับไปเธอจะมาหาฉันแน่นอนตราบใดที่เราสามารถมีชีวิตอยู่และรอให้เธอมาเราก็ได้รับการช่วยเหลือ เมยุเซินพูดอย่างประชดประชันฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณจะเป็นหัวหน้ามาหลายปีได้อย่างไรโดยใช้ ไอ คิว ของคุณ พูดแล้วชี้ไปที่ด้านบนแล้วพูดอย่างเย็นชาว่าอย่าลืมข้างนอกมีอาจารย์หมื่นมังกรมากกว่าหนึ่งล้านนายตราบใดที่เราไม่ตายพวกเขาจะไม่จากไปเพื่อนมาแน่นอนที่นี่ให้ตายเถอะ ฮัวเรสตกอยู่ในความสิ้นหวังในทันใด ทันใดนั้นเขาก็กลับมารู้สึกตัวและพูดว่าไม่เป็นไรตราบเท่าที่เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีความหวังที่จะได้รับการช่วยเหลือ ตราบใดที่เราไม่จุดไฟเราก็ซื้อเวลาได้เล็กน้อยแม้จะเหลืออีกแค่วันเดียวก็ยังมีโอกาสรอดปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังใช่หรือไม่บางทีเย่เฉินอาจเปลี่ยนการตัดสินใจของเขาได้ หรือบางทีตำรวจเม็กซิโกอาจพบสถานที่นี้และช่วยเราให้รอดจากที่นี่หรือว่านามสกุลเย่มีศัตรูอื่นๆเผื่อว่าศัตรูของเขาคราวนี้มาที่ประตูและฆ่าพวกเขาดังนั้นเราจะได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ ขณะที่เขาพูดเขาก็รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆและเกลี้ยกล่อมทุกคนว่าแม้มีโอกาสเพียงหนึ่งในหมื่นตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ยังมีความหวังเหมือนกับการซื้อสลากลอตเตอรี่ซุปเปอร์ล้านถ้าเป็นหนึ่งในล้าน มีโอกาสหนึ่งต่อมีใครถูกหวยแน่นอนมีแต่คนถูกตราบใดที่คุณซื้อลอตเตอรี่คุณอาจเป็นคนที่ถูกลอตเตอรี่แต่สมมุติฐานคือที่คุณต้องซื้อ เมยุเซินและคนอื่นๆดูเหมือนจะเกลี้ยกล่อมจากเขาตราบใดที่คุณยังมีชีวิตอยู่ปาฏิหาริย์ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ไม่ผิดหรอกแม้โอกาสจะน้อยนิดก็ยังดีกว่าร้อย เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เหมยยู่เจิ้นก็กัดฟันและโพล่งออกมาถ้าเป็นอย่างนั้นก็รออย่างอดทนบางทีถ้าท้องฟ้าไม่ฆ่าฉันปาฏิหาริย์ก็จะเกิดขึ้น หญิงเจียที่อยู่ด้านข้างก็พูดอย่างแน่วแน่ว่าเดี๋ยวก่อนฉันยินดีที่จะรอฉันยังมีชีวิตไม่พอตราบใดที่มีโอกาสรอดฉันยินดีที่จะรอ เมยุเซินพยักหน้ามองไปที่มาคุยและถามเขาว่า ผู้เฒ่าหมาคุณคิดอย่างไร หมากุ้ยครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า งั้นรอ รอจนวินาทีสุดท้าย เมยุเซินมองไปที่เอ็กเชอร์เจียงซี่อีกครั้ง แอล เอ โอ เอ็กเชอร์คุณพูดอะไร เดี๋ยวก่อน เอ็กเชอร์เจียงซี่กัดฟันและพูดอย่างเย็นชาว่า ตราบใดที่พระเจ้าสามารถให้โอกาสเอ็กเชอร์เจียงซี่มีชีวิตอยู่ได้หลังจากที่ฉันออกไปแล้ว ฉันจะเปลี่ยนวิธีการของฉันและกลายเป็นคนใหม่อย่างแน่นอน เมยุเซินเห็นด้วย พวกเราส่วนใหญ่ต่อสู้จนตายเพื่อครอบครัว บางทีพระเจ้าอาจคิดว่าเรามีเหตุผลและปล่อยให้เรามีชีวิตอยู่ หลังจากพูดจบเธอก็พูดด้วยสีหน้าจริงจังทันที เอาละในเมื่อทุกคนตกลงกันแล้วเราจะรอปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้น งั้นเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้คือทุกคนต้องระวังและอย่าไม่ทำให้เกิดประกายไฟเพราะการเสียดสีระหว่างเสื้อผ้ากับสิ่งของให้จุดไฟน้ำมัน โอเค ทุกคนพยักหน้าในเวลานี้ซุนฮุยน่าซึ่งไม่ได้พูดก็หัวเราะเยาะตัวเองไม่ได้และกล่าวว่าทำไมไม่มีใครถามฉันเลยเมยุเซินกล่าวอย่างเย็นชาว่า ซุนฮุยน่าอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาใสๆสองบรรทัดสำลักและกล่าวว่าแม้ว่าข้าจะไม่เคยฆ่าใครด้วยมือของข้าเองไม่เคยโกหกหรือทำร้ายใครโดยตรงแต่ข้าก็ยังรู้สึกว่าข้าได้ช่วยจักรพรรดิและทางอ้อมฆ่าคนไปมาก บาปหนักมากจนไม่กล้าขอพระเจ้ายกโทษให้ฉันแค่ต้องการตายก่อนกำหนดและเป็นอิสระคุณจะพูดคำเช่นนี้ได้อย่างไร เหมยยุเจิ้นยื่นมือออกไปตบหน้าซุนฮุยหน้าอย่างดุเดือดและดุว่าไร้สาระถ้าเจ้าพูดไร้สาระเพื่อทำลายความสุขของแม่ข้าแม่ของข้าจะฆ่าเจ้าก่อน ซันฮุยน่าได้รับการตบและแก้มของเธอก็กลายเป็นสีแดงและบวมทันทีแต่เธอกลับยิ้มอย่างเศร้าสร้อยและพูดเยาะเย้ยว่าป้าเหมยคนไม่สำคัญอย่างฉันอย่ากวนให้ฆ่าฉันเอง เมยุเซินคิดว่าซันฮุยน่าอ่อนลงและพ่นทันทีขณะที่เธอกำลังจะพูดซุนฮวยน่าก็มองไปที่ทุกคนและยิ้มและพูดอย่างจริงจังว่าทุกคนฉันไม่ต้องการที่จะรออีกต่อไปโปรดพาฉันไปที่ถนนด้วย เมยุเซินไม่คิดว่าซันฮุยน่าจะพูดอะไรที่น่าผิดหวังอีกครั้งและก็โกรธจัดเธอยกมือขึ้นเพื่อสูบบุหรี่แต่พบว่าไฟแช็กมาถึงมือของซันฮุยน่าในบางจุด เมื่อเห็นว่าซุนฮุยน่ากำลังจะจุดไฟแช็กเธอจึงตะโกนด้วยความตื่นตระหนกทันทีฉันทำไม่ได้ทันทีที่คำพูดนั้นหายไปซุนฮวยน่ายิ้มเล็กน้อยและดึงจุดไฟด้วยมือทั้งสองข้าง ไฟแช็กสำหรับซิการ์คล้ายกับไฟแช็กการลมมีเปลวไฟสีฟ้าครามที่พ่นออกมาในขณะนี้ในรูม่านตาของรูม่านตากว้างของทุกคน มีแสงสะท้อนของเปลวไฟสีน้ำเงินน้ำเงินทั้งหมดวินาทีถัดมาไฟก็ระเบิดออกจากอากาศทันที